สวัสดีครับ วันนี้กุ๊กกั๊ก ชาแนล จะพามา สักการะนะครับ วัดพระนอนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งข้างบนนะครับ ข้างบนข้างหลังที่เห็นอยู่นี้จะมีทั้ง หลวงพ่อพระนอน พระยืนแล้วก็พระนั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กุ๊กกั๊ก ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ
อุณหภูมิของร่างกายปกติ โปรดสวมหน้ากาก
นี่ก็จะเป็นองค์พระนอนนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิหารพระนั่งนะ ต่อไปก็จะเป็นวิหารพระยืนนะครับ พระพุทธฉายนะครับ เดี๋ยวกุ๊กกั๊กจะพาเข้าไป กราบขอพรกันนะครับ